รู้หรือไม่ว่าใน Captain America First Avenger มีฮีโร่ตัวละครลับเก่าแก่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้ด้วย หากเรามาย้อนดู Captain America The First Avenger นะครับ มันจะมีฉากสั้นๆ ฉากหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือฉากที่บักกี้และสตีฟโรเจอร์เนี่ยนะครับเขานะครับได้มีการเยี่ยมชมงานที่มีชื่อว่า World Exposition of Tomorrow เมื่อพวกเขานะครับมาถึงเรานะครับจะเห็นนิทรรศการที่มีชื่อว่า Dr. Phineas Horton Present The Synthetic Man นะครับผม ซึ่งนั่นแหละครับผม มันจะมีชายคนหนึ่งนะครับที่สวมชุดสีแดงอยู่ในแคปซูล ซึ่งนั่นนะครับผมก็คือ Human Torch นั่นเองครับ พอเห็นชื่อนี้แล้วทุกคนต้องคิดถึงจอห์นนี่สตอร์มปากแซบในตำนานที่คริสอีแวนเนี่ยเคยรับบทไว้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วนะครับคือคนละคนกันครับ เพราะว่า Human Torch คนนี้นะครับมีชื่อว่าจิมแฮมมอนด์ซึ่งเป็น Human Torch ตัวแรกต้นฉบับของมาเวลนั่นเองครับผม โดยเขานะครับคือ Android ที่จะเกิดไฟลุกเมื่อสัมผัสกับออกซิเจนนั่นเองครับผม ซึ่งตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่เก่าแก่ที่เปิดตัวครั้งแรกใน Marvel Comics เล่มที่ 1 ในปี 1939 ที่ถูกเขียนโดยสแตนลีย์และแจ็คเคอร์บี้ก่อนค่อยๆ ถูกพัฒนาให้เป็นพี่จอห์นนี่สตอร์มปากแซบในตำนานที่เราเห็นกันในปัจจุบันนั่นเองครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง